โอเคครับ โอ้โหคลิปพิเศษเกม อะไรวะ เกม A Company ฮะ เออได้ใช่ได้แต่ Company นะครับ แล้วก็มีเกมใหม่ที่มาครับคือชื่อว่า Charlie in Underworld นะครับ ก็คือ เรื่องต่อจาก Underworld Office ฮะ ก็ประมาณนั้นฮะ ชิบหายและตัวหมด ดูเหมือนว่าพวกเราจะได้เจอ กันบ่อยอยู่นะผู้จัดการวาคีน ทำไมได้ถึงทำได้ที่น่ากลัวแบบนั้นด้วยล่ะ ผู้จัดการวาคีนยิ้มหน่อยสิ แล้วฮาวก็ไม่ต้องตึงเครียดอะไรขนาดนั้นก็ได้ เออทำไมเรียกผมมาล่ะครับ ฉันขอพูดแบบไม่อ้อมค้อมเลยละกันฮาวอยากอยู่บริษัทนี้ต่อไป ถ้าเป็นไปได้ก็ดีครับ เห็นไหม แต่ว่ามันคงไม่ได้ง่ายแบบนั้นใช่ไหมล่ะครับ งั้นอยากอยู่ทีมสามต่อไหม เออ ก็คิดว่าอยากอยู่ต่อครับ ทำไมเรามานั่งคุยกับผู้จัดการทั้งสองคนนี้กันนะ ทำไม โอเค ผมขอเวลาอีกไม่นาน โอเค มา ต่อ รู้สึกเหมือนทรยศทุกคนเลยฮะ จริงๆแล้วช่วงนี้ฉันคุยกับผู้จัดการวาคีนอยู่อะ คุยแล้วครับ ตอนนั้นพวกเขาออกไปด้วยกันเหรอ ฉันคิดว่าฉันไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้แต่แรก แต่พอเห็นบรูโน่คุยกับผู้จัดการวาคีนแล้วอะ ฉันไม่ได้รู้กันว่าทำไมฉันถึงมาอธิบายเรื่องพวกเนี้ย ฮาวครับ ฉันอยากยื่นข้อเสนอให้ได้ ข้อเสนอแล้วครับ ทีมหนึ่งเปิดเพิ่มอีก2ตำแหน่ง หรือว่า เขาว่าชวนผมไปทีมหนึ่งแล้วครับ งั้นเหรอ อีกตำแหน่งหนึ่งให้เป็นของฉัน แล้วพวกเราก็ตกลงกันว่าอีกตำแหน่งหนึ่ง ควรจะเป็นของฮาว มีแค่ผมเหรอครับ ที่บริษัท กำจัดทีม3ออกก็เพราะอยากเอาไฮบริดออกจากทีม เพราะงั้นพวกนั้นเลย ก็เลยมาไม่ได้ คิดดีๆนะ ถึงแม้ว่าทีมสามอาจจะรอด แต่เรารู้ได้ไงว่าเรื่องที่เกิดขึ้น จะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นทีมหนึ่งรับสวัสดิการ ที่เยอะขึ้นจะดีกว่านะแถมยังดีต่อการงานของฮาวด้วย ฉันไม่สนว่าฮาวกำลังทำอะไรอยู่กับบูโดแต่สุดท้ายแล้วฉันเชื่อว่าฮาวก็เลือกตัดสินใจได้ถูกต้อง โรเบิร์ตและวาเคนออกจากห้องประชุม ลืมถามไปบางอย่าง ชื่อฮาวใช่ไหม ทำไงดีอะ สุดท้ายแล้วมันต้องลงเอยแบบนี้เพื่อความอยู่รอดของผมเหรอ สาเหตุเดียวที่ผมมีโอกาสได้ไปทีมหนึ่งก็เพราะผมเป็นมนุษย์แหละ ไม่ใช่เพราะความสามารถผมด้วยซ้ำมันฟังดูไม่ยุติธรรมเลย ตู้อัดอยู่ใช่ไหมตู้อัดอยู่นะใช่ตู้อัดอยู่โอเคดีแหละ โอ้โหเช็คเสียงฮัลโหลฮัลโหลโอเคดังแจ๋วแจ่มแจ้ง มาต่อว่าบ่าย 3:45ออฟฟิศ ตุบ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  ฟู้ดโคม่ากำลังอาหารกลางวันแย่ที่สุดเลย วันนี้เวลาดูผ่านไปช้าจังสงสัยเพราะผมไม่ค่อยมีงานเยอะเท่าไหร่ตอนนี้บ่าย 2แล้วเอง ดูไปว่าผมมีงานให้ทำเยอะเวลาผ่านไปเร็วกว่านี้อีก เหลือแค่นิดเดียวแล้วทำให้เสร็จพักดีกว่าปล่อยให้งานคาแบบนี้ไม่ได้ขึ้นมา กวาดตารอบๆเอกฮาวกวาดตามองรอบๆอิโร่กำลังจดจ่อกับหน้าจออย่างมีสมาธิ อิโร่ดูจดจ่ออยู่กับหน้าจออย่างมีสมาธิเขาทำอะไรกันอยู่ทำอะไรอยู่กันนะมองดูใกล้ๆขนาดนั้นเดี๋ยวก็ตาเสียหรอก ผู้จัดการฮาวเอ๊ะ ยูโร รู้สึกตัวว่าผมมองเขาอยู่เหรอ ว่าไง พอมีเวลาสักครู่ไหมอ่ะฮะมานี่สิมีอะไรเหรอ หาวมองหน้าที่จอนี่ว่าอะไรเนี่ย ตะกร้าสินค้า หลังที่ผมปรับระบบอะไรนิดหน่อยตอนนี้ผมปรับระบบอะไรนิดหน่อยตอนที่ OBS ก็ทำให้ แคสลื่นขึ้นเสียงชัดขึ้นแล้วก็เสียงมันดังขึ้นมาก จนเสียงกระแตกแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เนี่ยเปิดร้านต้นไม้อะไรงั้นเหรอ ทำไมต้นไม้ในตะกร้าของนายเยอะจังเลย เราไม่ได้จะขายพวกมันซะหน่อย เราจะปลูกมันต่างหากเห็นบอกว่าปลูกต้นไม้เป็นงานอดิเรกของนายใช่ไหมเก่งอย่างนั้นเถอะ แต่นี่มันไม่เยอะไปหน่อยล่ะ อยู่ดีๆเรารู้สึกว่ามีความมั่นใจล้นหลามนะจำได้ไหม ที่ผู้จัดการอาวุโสโบโน่เด็ดใบเปเปอร์มินต์ของเราไปนะจำได้สิตั้งแต่นั้นเขาก็มาขอ ให้ผมแนะนำต้นไม้ให้นะ คงอร่อยน่าดูสินะ <laughs> มันทำให้เรารู้ตัว ตัวเองว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วทำไมนายถึงคิดว่าไม่มีอะไรให้ตัวเองทำได้ล่ะ นายก็ทำงานได้ดีดิ เออคือมันก็จริงหรอกแต่ว่า เราไม่มั่นใจว่าเป็นสิ่งที่เราต้องการไหม แต่การปลูกต้นไม้อะมันคนละเรื่องกันเลยแหละ เป็นสิ่งที่ฉันถนัดและอยากทำแต่ นายหาสิ่งที่อยากทำแล้วนี่ พูดตามตรงนะเราอยากคอยดูแลและปลูกต้นไม้มานานแล้ว แบบ พวกคนขายดอกไม้น่ะงั้นเหรอนั่นคือสิ่งที่นายอยากเป็นสินะ ผมไม่มีความกล้าพอที่เลือกเส้นทางนั้นเลย แต่ตอนเนี้ยมีความกล้ามากขึ้นแล้วแหละ มันเป็นเรื่องที่ดีนาย ได้เจอสิ่งที่ตัวเองอยากทำนะ ยูโรกดปุ่มซื้อไม่ยังเลไปแต่ดอย เอ๊ะ แต่เดี๋ยวอะไรอ่ะนายซื้อมาทั้งหมดเลยเหรออืม ร้อยพัน เชี่ยร้อยพันล้านวอนยูโรซื้อมา ล้านวอนเลยเหรอ หาวแกล้งทำเป็นไม่รู้สึกตกใจเออโอเค งั้นฉันกลับไปทำงานต่อแล้วนะอืม ยูโรเริ่มก้าวไปข้างหน้าแล้วเหมือนกันแฮะงานมาแล้วตั้งแต่ที่ผมเคยเห็นยิ้มเขายิ้มนั้นตอนไม่ได้เล่นเกมอ่ะ ผมก็ ปลดล็อกอะไรวะปลดล็อกความสำเร็จ โอ้โหมื้อเย็นของทีม จะเป็นต้องก้าวไปข้างหน้าเหมือนกันแล้วนะ6โบ4โบนะออฟฟิศ อาทิตย์หน้าเป็นอาทิตย์สุดท้ายของพวกเราแล้วทุกคนทำงานกันได้ดีจะดีมีนัดอะไรกันไหม ฉันก็เลยคิดว่า คิดจะอยู่กับพวกเราทุกคนไปกินข้าวเย็นด้วยกันไหม ก็หาเจอเลยนะ แล้วชากับวีดันหรือเปล่าไม่มีหรอกครับแต่ว่า มาบอกตอนเนี้ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ฉันแค่คิดนี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายของพวกเราคุณดูว่าไง ผมมีเรื่องที่ต้องจัดการ จากที่ฉันรู้อะกระบวนการส่งมอบใกล้สำเร็จจะเสร็จแล้วไม่ใช่เหรออีกเดี๋ยวทีมนึงก็จะคุมสัญญาของพวกเราอยู่ดี เพราะงั้นไม่ต้องลำบาก ทำมันต่อหรอก ก็ดูว่าไง นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายของทีมพวกเราได้กินข้าวเย็นกันไหมนะ ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามกำหนด ทีม3หายไป พวกเราจะกระจัดกระจายกันไป ก็ไม่มีโอกาสได้ทำอะไรร่วมกันอีกแล้วอ่ะ งั้นทุกคนว่างเหมือนกันแล้วกัน ไปจองร้าน สักร้านเลย ให้ผมจองเหรอ ที่เดิมโอเคไหมยังไงก็ได้ครับก็โอเคนะครับอ่ะโอเคครับ โรเบิร์ตออกจากออฟฟิศก่อนคนแรก ชัก ผู้จัดการเอาแต่ใจชะมัดเลย คอยมาขัดอารมณ์ทำงานตลอดเลย พวกเราก็เลือกอะไรไม่ได้หรอกครับ ชีวิตได้ทำงานกับแบบนี้จู่ๆหาว ทำไมผมมองผมด้วย สายตาที่เห็นใจแบบนั้นล่ะฮะก็เพราะฉันเห็นใจนายไง นายถูกแรงกดดันจากสังคมบริษัทมามากพอแล้ว ผมไม่อยากได้ยินประโยคนั้นจากคุณชักเลยฮะ มันที่ช่ำชอง และโลภมากที่สุดในสังคมบริษัท ว่ากันฉันถึงเห็นใจได้ไง ชักแกล้งทำเป็นร้องไห้ในขณะที่กำลังออกห้องประชุม ฉันไม่อยากให้ความเห็นใจของคุณชักสักหน่อยเลย เอ้าแล้ว เก็บหายไปไหนวะเนี่ย ยูโรหายไปไหนวะเนี่ย 4:15แล้วออฟฟิศ ฮาวส่งข้อความเข้ากลุ่ม เราจองตอน 5:30 รบกวนทำงานเสร็จตอน 5 โมงเย็นออกได้เลยครับเสร็จแล้วโอเคขอบคุณที่จองนะ ฮาวดูข้อความตอบกลับ แล้วปิด Messenger จองอาหารร้านอาหารเรียบร้อยแล้วงานเสร็จแล้วตอนนี้เรามีเวลาจนกว่าหน้า7นี้ โอ้ยหลายชั้นติ๊งตอง ใคร มาในเวลานี้วะเนี่ยฮาวไปที่ประตู ฮะผู้จัดการวาคีน สวัสดีครับ เขามาฟังคำตอบข้อเสนอของฉันไหมเนี่ย เกรงใจนักหรอก เออครับ เดี๋ยวฉันจะนัด เวลาคุยกับฮาวอีกที วาคินเดินตรงไปหาบูโน่ เฮ้ย เขามาหาบูโน่นี่เอง โอ้ดูซิใครอ่ะฉันดีใจที่มาแล้วกำลังไปหาได้พอดีเลย ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องสัญญาหรอก อ๋อ เออ ก็อย่าลืมนัดของเราแล้วกัน บอกคินเดินไปหาบูโน่ผู้จัดการโนสุบูโน่จุ้งอยู่หรือเปล่า สวัสดี ไปที่ห้องประชุมกันเลยดีไหมอากาศวัดที่ดีค่อนข้างโอคิดอะโอคิดทำท่าทางในอากาศอึดอัดเกินไป โอเค บูโน่และวาคีเดินไปห้องประชุมชิ จะมาหยามกันแบบนี้หรือไงอย่าลืมนัดของเราเชียวล่ะ ฉันไม่ให้เขาลืมหรอกแน่ๆ โรเบิร์ตเจ้าเขม็งไปหน้าต่างห้องประชุม นั่นทำให้โรเบิร์ตกระวนกระวายสินะ เอ๊ะ ชักพึมพำตัวเองกำลังพิงฉากกัน ดูอยู่แล้วเหรอครับฉันไม่พลาดโชว์เด็ดๆหรอกโชว์เด็ดๆจริงๆจริงจังป่ะ หามองไปที่ห้องประชุม ว่าคุยกันนะ แน่นอน เขาพยายามยื่นข้อเสนอที่สิ่งที่บูโน่รู้ข้อเสนอล่ะ เออลูกนี้ผมดองตั๋วไว้ดีกว่าแต่ใกล้จะจบแล้วมั้ง แม่งเอ้ย แล้วคนชอบเสนอกันจังเลยนะครับแต่ว่ามีอะไรบางอย่างที่สำคัญหายไปจากข้อเสนอหลักฐานเนี่ย ฉันว่าบูโน่คงรู้เรื่องนั้นอยู่แล้ว เราเคยเห็นบูโน่ลงมือทำอะไร ลวกๆไหมล่ะไม่เลยครับใช่แล้วเพราะงั้นเลยไม่ต้องกังวลที่พวกเราต้องทำแค่มี ก็มีแค่นั่งเฉยๆแล้วรอดูเกิดอะไรขึ้น แค่ดูเหรอผมทำแบบนั้นในสถานการณ์ของผมไม่ได้หรอก หามองไปที่ห้องประชุม ไม่นานต่อมาว่าคินและบูโน่เดินออกจากห้องประชุม ดินเนอร์ทีมเหรอ อืม เอาดีไปสิ นี่มันอะไรกัน เชื่อมันสิ ทีมสาวช่วยฉันมาเยอะแล้ว นี่เป็นทางเดียวที่ฉันจะตอบแทนได้ พวกเรามีเงินสนับสนุนของตัวเองกันอยู่แล้ว ยังไงมันคงไม่เยอะหรอก ดินเนอร์พร้อมหน้ากันครั้งสุดท้ายทั้งทีอย่ากินเนื้อถูกๆเลยเดี๋ยวมันจะทำให้กับข้าวเสียรสชาติหมด ผู้จัดการอาวุโสบูโน่ไม่กินเนื้อด้วยซ้ำไป ดูไว้ว่าเขาไม่รู้จักคุณบูโน่ดีๆเลย รับมันไปสิ อย่าคงไม่ละบูโน่เขาแบบเฮ้อดื้อด้านชะมัดเลย ที่อยู่ตรงนั้นน่ะฮาวใช่ไหม ครับเรียกผมเหรอ ว่าคิดเลยครับมีอะไรหรือเปล่าครับเอาไปสิ เครดิตการ์ดทำไมต้องเอาไปให้ผมกัน เลี้ยงข้าวเย็นสักทีมสามอะ โอ้โห เชฟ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  ทำไงดีวะเนี่ย ผมต้องรับผู้จัดการที่ ทีมหนึ่งจริงเหรอแต่เปอร์เซ็นต์ไม่ดูสิแบบแต่ถ้าเซอร์เซนหาไม่เอาเหรออ๋อคือว่าแห่ผู้จัดการวาคินผู้จัดการโรเบิร์ตตอนแรกฉันก็ไม่พูดอะไรหรอก แต่งานไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็ได้ โรเบิร์ตหยิบบัตร ทีมของเราอ่ะ ก็หาข้าวดีๆกินได้เหมือนกันโรเบิร์ตเอาบัตรหยิบบัตรมาใส่คืนในมือวาคีน ฉันซาบซึ้งด้วยความมีน้ำใจของนายนะผู้จัดการโรเบิร์ตพึ่งพาได้ในเวลาช่วงนี้จริงๆเลย เคนเดินพร้อมกับกำบัตรเนี่ยเมื่อนั้น เอามาทำอะไรกันอยู่อะได้เวลากินข้าวแล้วล่ะเก็บของซะ เออชอบอะ ถึงพี่แกจะ เออเห็นแก่ตัวไปนิดแต่ก็เข้าใจพี่แกแหละ แต่เพราะว่ามีภาระที่ต้องทำนี่คือชีวิตจริง มันคือชีวิตจริงนะฮะ 5:40มื้อเย็นของทีม เอาทุกคนต่างผ่านแล้วก็เยอะพยายามทำงานอย่างหนักก็จะชนแก้วให้กับอนาคตตัวเองซะ ทุกคน ขอบคุณที่ไหนกันนะ ขอบคุณที่ไหนนะครับขอบคุณที่ไหนฮะ พวกเธอยังเด็กและมีความสามารถเพราะงั้น ไม่ว่าพวกเธอจะไปที่ไหนก็ต้องได้ดีแน่อย่าลืมสิ่งที่เรียนรู้จากที่นี่ล่ะหัวหน้างานเลวี่ตัดสินใจได้แล้วใช่ไหมจะไปที่ไหน จะไปทันทีหลังจากที่ทีตัวยุทธน่ะโดนยุบน่ะสุดท้ายก็ออกมาดีนะสินะ ยินดีด้วยครับหัวหน้างาน เดี๋ยวอีโร่เจอที่ที่ตัวเองที่อยากไปเหมือนกันล่ะผมคิดว่าจะเปลี่ยนอาชีพแล้วอะอาชีพอะนายรู้เลยเหรอ พอเดาได้อยู่แหละว่า ยูโรชอบดูแลต้นไม้ ก็เลยยูโรทำงานเกี่ยวกับพวกนั้นแล้วอะ ยูโรเหมือนกันไปกับต้นไม้เป็นล้านวอนเรียบร้อยแล้ว <laughs> ดูเหมือนว่าเขาจะใจแล้วล่ะ แล้วยูโรจะทำอะไรล่ะผมพยายามจะขายต้นไม้ดูครับคนขายต้นไม้ที่ทำงานเกี่ยวกับพวกต้นไม้เหรอ หาเงินกับต้นไม้ได้ด้วยอะ เออผมไม่ค่อยแน่ใจกับเรื่องเงินเท่าไหร่ ยูโรชอบต้นไม้อยู่แล้วครับ เขาก็ต้องได้ดีแน่นอนครับกันเหรอ ยูโรดูแลต้นไม้ในออฟฟิศของเราหมดเลยนะครับแอมกีดีเอง ผมเริ่มต้นไม้ ปลูกก็เพราะว่าคนของตัวเองทำให้ออฟฟิศอึดอัดผมกลัวว่าทุกคนลำบากพอรู้ตัวอีกทีได้ดีตรงนี้แล้วครับ อากาศมันดี ดีกว่าแต่ก่อนจริงๆนั่นแหละ โชคดีนะ แต่ดูเหมือนว่าฉันพูดเยอะไปแล้วฮะ มาดื่มกันดีกว่า หนึ่งแก้ว แล้วก็อีกแก้ว ชั่วโมงต่อมาฮาวนายเมาแล้วเหรอ เฮ้ๆนิดนึงอ่ะเราเศร้าอ่ะ เอ้าทำไมถึงเศร้าล่ะ พวกเราไม่ได้อยู่ทีมกันอีกแล้วอ่ะทุกๆคน ใจดีกันมากอ่ะเราไม่อยากบอกลาเลยอ่ะ ฮาวค่อยๆดันคนที่ชิมหน้าเขาอยู่ <laughs> ฮะ นี่อิวโรเมาแล้วเหรอ ดูเหมือนจะเป็นแบบนั้นแหละครับ เขาไม่เคยดื่มเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย เขาดูตอน ดูเขาตอนหลับสิดูเหมือนน้องคนฉันคนหนึ่งเลยอ่ะผู้จัดการอาวุโสบูโน่ทำไมดื่มคนเดียวเปล่าเปลี่ยวขนาดนั้นล่ะมาดื่มด้วยกันเถอะนะไม่เป็นไรขอบคุณมาก ไม่เป็นไรขอบคุณเลยของนาย นี่เดี๋ยวฉันลินให้ พอแล้วด่ะ คิดว่าฉันดื่มเหมือนนายหรือไง วันแบบนี้ต้องเอาไว้เมาสิเอาลุยลุยดื่มดื่ม <laughs> หามองไปที่ทั้งสองคนผู้จัดการชักดูเมาเหมือนกันนะครับแหมมันน่าสินะ เขาชอบมีนิสัยบังคับให้คุณนั่งอยู่ข้างๆดื่มตอนตัวเองเมานะ โชคดีที่ไม่ใช่ผม <laughs> รู้สึกสงสารผู้จัดการผู้สมบูรณ์โอ้ย เป็นไรไปหรือเปล่า อยู่แล้วลุกขึ้นอย่าสัตว์ห้องน้ำ ให้ฉันไปดูคนไหมไม่ ไม่เป็นไรอยู่เลยเดินสเปซสเปซ เอห้องน้ำหมุนติ้วติ้วระวัง บูโดจับอิโร่ เกิดอะไรขึ้น โอ้ย ผู้จัดการบูโซบูโดอิโร่โอเคหรือเปล่าครับมีกำแพงตรงนี้เหรอเขา มีเขาอยู่นี่โอ้ยท้อง คุณระวังเลยก็ดีนะเขามันใหญ่จิ้มตาอยู่แล้วไม่เห็น เลย ผมขออยู่แป๊บนึงนะฮะ โอเคครับผมต่ออ่านต่อเลย เมื่อกี้ไปทำธุระโอเคมากลับมา โอเค อัดอยู่ไหมโอเคอัดอยู่ <laughs> เป็นคำนิยามติดปากไปแล้วดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่าคุณยืมเยอะไปแล้วนะครับ เมาแล้วก็ไปมองทางเองอะความผิดของคุณจะชัดเลยทำไมต้องมาโทษคนอื่นด้วย ไอ้พวกนี้ดิไอ้ตัวที่มีเขามันพยายามจะฆ่าฉันเฮ้ยคุณ ใครพยายามฆ่าคุณกัน ดูเคี้ยวเขาสิดู เริ่มซุบซิบทับเขาฉี คนเริ่มสงสัยกันแล้วอะชิบหายแล้วทำไงดีวะเนี่ย อุ๊ยขอโทษครับขอโทษครับ มันเป็นความผิดของผมเองยูโรเขาเป็นอะไรนะ ผมก็ไม่รู้ มีอะไรอะ โดนั่งเงียบแล้วลุกขึ้นเหยียบซะฮะ บูโน่ก้มลงมองผู้ชายที่เมา โหขูดได้น่ากลัวมากแต่ตัวใหญ่ยืนแบบนี้มันน่ากลัวแล้ว หน้าของบูโน่ ก็ดูเย็นชากว่าเดิมอีกคงเป็นเพราะแอลกอฮอล์ด้วย แกมาขู่ฉันกันเหรอ มีใครขู่อ่ะคุณตอนไหนกันล่ะ ตลอดที่ผ่านมา เราขอโทษกันตลอดเลย ยกเว้นคุณชักอ่ะ ขอโทษด้วยครับ ขอโทษทั้งที่ ทำตัวแบบนี้ด่ะเหรอมัน พวกเธอ เกิดอะไรขึ้นผู้จัดการเกิดอะไรขึ้นทำไมมามุงกันแบบนั้น เองเป็นหัวหน้าของพวกนี้เหรอ งั้นเองจัดการเขาดีทีไม่ได้ทำร้ายคนบริสุทธิ์ เขานั่นแหละครับที่เมาแล้วก็เดินไปชนเขาเองอะ แล้วคุณ ก็เป็นคนโวยวายเองแท้ๆโวยวายเออ ถ้าเมาแล้วเดินไปเงียบๆเถอะ เพราะเราทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมต้องทะเลาะกันด้วยหาเรื่องเหรอฉันไม่ได้หา พวกเออยู่ฝั่งเดียวกันเหรอ ชายขี้เมาชิบูโดและชักว่ามีเขาเหมือนกันเหรอ อย่าโก้ไปหน่อยเลย ฉันมีหูไม่ได้มีเขาเว้ย ชัก ผมพูดผิดเลยแก อย่าสร้างปัญหาเลย มีคนมองดูอยู่ แล้วเอ๊ะชิบหายแล้วผู้จัดการบูโดใจเย็น <laughs> บูโดก้มตัวลงแล้วมองเข้าไปดาชาที่ชอ ไม่เคยเห็นคนมีเขาเลยแกฮะ จากบูโด ทำไมต้องเป็นฝ่ายเราตลอดเลย ที่ต้องเงียบ ฉันไม่ได้เลือกเกิดมาพร้อมกับเขาเลย ไม่เคยเห็นคุณบูโดโกรธขนาดนี้มาก่อนเลยชิบหายแล้ว คนที่ดูเย็นชาอยู่แล้วพอโกรธขึ้นมายิ่งน่ากลัวเข้าไปอีก เห็นบอกแล้วไม่อยากได้คำขอโทษใช่ไหมเราอยากได้อะไรกันเนี่ยเออ อืม ดวงกูจริงๆจะไม่กลับมาที่นี่อีกแล้ว มาจบละ คุณบูโดใช้แค่ความโกรธจัดการกับสถานการณ์ได้อยู่หมัดเลย คนเมาด้านซุกกลับไม่ได้จนหนีออกไปละ นายทำเกินไปนะพวกเรา น่าจะจัดการกับเรื่องนี้กันได้อย่างเงียบๆแท้ๆไม่ได้ยินคนซุบซิบนินทาเราเลย มันไม่ใช่ครั้งแรกซะหน่อยปล่อยให้พวกเขาพูดไปเถอะ คำพูดของคนอื่น มันสำคัญกว่าสำหรับคุณสินะผู้จัดการฮะหมายความว่าไง ผู้จัดการวาคีนบอกผมว่า ไม่กี่ชั่วโมงก่อนห้องประชุม ฉันมองนายผิดไปจริงๆสุดท้ายนายก็ไม่ได้มีอะไรเลยคิดว่าจะแบล็กเมลฉันหรือไง ออกจากบริษัทเงียบๆไปซะไม่งั้น ฉันทำนายเสียงานแน่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่จัดการกับคนที่แบบนายหรอกนะ ผู้ใดควรสมควรที่ดีของตัวเองซะ ผมกำลังสงสัยอยู่ว่าเขารู้เรื่องที่ผมไม่มีหลักฐาน ได้ไง ฉัน คิดว่าฉันหักหลังได้เหรอ ฉันก็ได้ ฉันเป็นคนบอกเขาเอง ผู้จัดการวาคินเอาแต่คอยถามฉันซ้ำซ้ำซ้ำแล้วซ้ำแล้ว ฉันเก็บเรื่องได้แก และ ฉันจำเป็นต้องพาฮาวไปด้วย ฮาว ผมทำไมนะ ตายเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ผู้จัดการพูดถึงเรื่องอะไรจะพาได้ไปไหน ที่หนึ่งทีมหนึ่ง โรเบิร์ต อยากได้โล่ใช่ไหมป่าจัดไปดูลูกจัด ไม่เคยบอกสักหน่อยว่าจะไป เรื่องนี้มันถูกยืนยันแล้วเหรอ ฮาวนายไปทีมหนึ่งเหรอเปล่า มันยังไม่ยืนยัน แต่ว่าได้ข้อเสนอมาใช่ไหม ฉันคิดว่านายอยากอยู่ทีมสามสิฉันเข้าใจผิดไป ฉันแค่มีเลบี้และอีโร่เดินมาฟิวดูเหมือนว่าอีโร่จะสั่งมาแล้วขอโทษครับผมมาจะสร้างปัญหาให้ทุกคนตายแล้วเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น ฮาวเกิดอะไรขึ้นทำไมงานหลายขนาดนี้คือ ฮาวระลึกถึงบทสนทนาที่คุยกับผู้จัดการวาคีน อ๋อเกือบเลยจะแปลว่าบูโดกำลังหาหลักฐานสู้ฉันใช่ไหม ฉันคิดว่านายรู้เรื่องอะไรบ้าง ความเงียบอะส่งเสียงดังมากกว่าคำพูดนะ ชิบหายแล้ว ถ้าเกิดนายทั้งคู่คิดที่รายงานฉัน ผู้ใดเอาอาชีพตัวเองไปเดิมพันแล้วแหละ โลกเรามันแคบนะ ฉันมีเครือข่ายขยายด้วย ผมพูดอะไรไม่ได้เลย ไม่อยากเสียอนาคตตัวเอง แต่ตอนเนี้ย ผมมีหลักฐานที่ต้องการครึ่งหนึ่งแล้ว เอ๊ะ ได้ไง ก็เราบอกผู้จัดการเรื่องนี้ไม่ได้ไง เหลือแค่สัปดาห์เดียวแล้ว ถ้าจะอยากให้ทุกคนชัดเจน กับในเรื่องที่สิ่งที่ตัวเองอยากทำในตอนนี้ พวกเรามีช่วงเวลาที่ดีกันแล้วแท้ๆมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ไงเนี่ย ผมจะทำไงดี ผู้จัดการมีอะไรช่วยผมในเวลานี้ อ๋อ เอ๊ะ ใครล่ะ ผู้จัดการอาวุโสทำไมล่ะ รีเบตล่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงครับ บายบายที่อยากจะกันได้เสียแล้วครับ โอ้ในเรื่องหนักกว่า Underworld of Phoenix แม่งไง Underworld of Phoenix คือซึ้ง แต่อันนี้คือแบบ มันคือความเครียดของพนักงาน ที่เกิดขึ้นในชีวิตจริง <laughs> อะไรประมาณนี้การสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเจอกันในเกียร์ บ๊ายบาย